แต่ผมชอบอะชอบจริงๆอะ ซี บี อาร์ พันคันเนี้ย ไม่ได้ชอบรูปโฉมนะผมชอบเนี่ยไอ ไม่ได้ชอบรูปโฉมชอบชอบกระปุก
คันนี้มันจะดูเตี้ยหน่อยเพราะผมโหลดข้างหน้าเซนนึง
อืม
เพราะไม่ไหวสูงไป
แต่ก็ยังสวย
นี่ถ้าขับไปลูกร้องถอดมาชงนมได้ด้วยนะ
พี่มันร้อน เนี่ย
มันร้อนมันร้อน ไม่ได้มันร้อน
เอานมผงใส่ไว้อะแล้วก็ใส่น้ำน้ำแบบปกติอุณหภูมิห้อง
ละลาย
ถึงบ้านถึงบ้านปุ๊บใช้ได้ลูกกินได้ ก็ชอบอ่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปกันเลย เจ้าเบน ซี บี อาร์ พันไอ้แจ็คที่ไหนอ่ะ ไฟแดงขึ้นป่ะ
ขึ้นนะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคสวัสดีทุกคนนะฮะ กับโค้ชอินเทอร์ช่อง Bigbearchannel อีกคลิปหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะออกกันแล้วก็พาขับเล่นตัวนี้กันหน่อยๆเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกัน สวัสดีผู้ชมหน่อยดิแซค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แซคสามสามแปดแปด
นี่ไบเกอร์ซันครับผม
ไบเกอร์ซันฮะ
หลงไปรอบนึง
หายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้ลงนะแต่ตั้งใจขับเบาๆอย่างเงี้ยคือ
ก็จะมีอะไร แซด สิบสองคัน ซี บี อาร์ พัน แซด หกของเจ้าเบนซ์ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ แต่ผมชอบอะชอบจริงๆอะ ซี บี อาร์ พันคันเนี้ย ไม่ได้ชอบรูปโฉมนะผมชอบเนี่ยไอ ไม่ได้ชอบรูปโฉมชอบชอบกระปุก
คันนี้มันจะดูเตี้ยหน่อยเพราะผมโหลดข้างหน้าเซนนึง
อืม
เพราะไม่ไหวสูงไป
แต่ก็ยังสวย
นี่ถ้าขับไปลูกร้องถอดมาชงนมได้ด้วยนะพี่มันร้อน
เนี่ย
มันร้อนมันร้อน ไม่ได้มันร้อน
เอานมผงใส่ไว้อะแล้วก็ใส่น้ำน้ำแบบปกติอุณหภูมิห้อง
ละลาย
ถึงบ้านถึงบ้านปุ๊บใช้ได้ลูกกินได้ ก็ชอบอ่ะ เฮ้เดี๋ยวออกเลยก็ได้
ไม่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 
สามแสนเลย
ไม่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 
เจ้าเบน ออกได้พี่
อันนั้นเราต้อง
แต่ละคันรถพี่มีมีขวดนมไงแล้วผมมีเป็ด
คนได้ไหมเนี่ย
ได้ป่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่ ขอเจ้าแสง เดี๋ยวรอทุกคนก่อน เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย ขึ้นไปเลยขึ้นไปกันเลย เจ้าเบน ซี บี อาร์ พันไอ้แจ็คอยู่ไหนอ่ะ
แยกตรงนี้ใช่ไหมพี่
เนี่ย อ้าวไปจอดอะไรคนเดียวอ่ะ ไปจอดอะไรคนเดียว ไม่ออกนี่ยิงยาวเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวผมยูเทิร์นกลับเลยนะ
ไปทางเมื่อวานไปล่ะออกไปพร้อมกัน
สั้น สั้น ออกตรงยาวเลยเปล่า ไปแล้วนะ
กลับรถตรงนี้เหรอ กลับข้างหน้าไอ้เบน
ได้ผมจะกลับ
เออกลับข้างหน้า
เดี๋ยวก็หลงอีกอ่ะ
เวลาขับเนี่ยเหยียบแค่นี้พอ อย่าให้มันโดน อะไรวะ เข้าบ้านแล้ว ก็สนุกไป อีกวันหนึ่ง โอเคก็ไม่มีอะไรทุกคน กลับบ้านแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ